อ่าครับ คลิปนี้ก็มาพามาดูเจ้า Swag Type-S นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาอัปเกรดกล่องมา modify แล้วก็ทำใช้แบตสองลูกขนานใช้แบตสองลูกพร้อมกัน ตัวนี้จะเป็นสเต็ปอัปเกรดกล่องแล้วก็ใช้แบตเตอรี่เดิมนะครับของเจ้า Swag ตัวนี้ก็จะเป็นแบตลูกค้ามี หกสิบ โวลต์ ยี่สิบหก แอมป์ตัวหนึ่งแล้วก็ ยี่สิบสาม แอมป์อีกลูกหนึ่ง Swag Type-S นะครับ ตัวนี้เป็นล้อล้อ Bosch นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จี พี เอส ความเร็วเท่าไหร่ จากที่เคยโมไปก็จะอยู่ที่ราวๆแบตเดิมนะ แบตเดิมลูกเดียวจะอยู่ที่ราวๆเจ็ดสิบเก้า จี พี เอส ประมาณนี้นะครับ อันนี้สีแดงนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากโมเสร็จแล้ว แล้วก็มีเปลี่ยนยางนะครับ เป็นยาง Pirelli จากยางเดิมยาง Pirelli มาดูกันว่าจะวิ่งดีไหม จะวิ่งเป็นยังไงครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า Swag Type-S นะครับ คันนี้ Modify Upgrade นะครับ อ่ะ มาเอามาดูกันบ้างคันนี้ทำอะไรไปบ้าง อย่างแรกเลยก็จะมียางนะครับ Pirelli Angel Scooter ไซส์ สามจุดห้า นะครับ อันนี้ล้อหน้าก็จะประมาณนี้ ไปดูล้อหลัง นี่ครับผม ตัว Swag Type-S นี่ก็จะให้ล้อ Bosch มาเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่า Modify ไปแล้วเนี่ยกำลังดีขึ้นมาก ต้นกลางปลายนี่ก็ถือว่าทำได้ดี วิ่งได้อยู่ราวๆ ตัวนี้แบตเดิมนะครับ แบตเดิม วิ่งได้อยู่ ห้าสิบห้า นะครับ ถ้าเป็นรถเดิมยังไม่ได้อัปเกรด แต่ถ้าเป็นรถที่อัปเกรดแล้วก็แบตเดิมจะทำได้ที่จะทำได้อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า จี พี เอส ถึง แปดสิบห้า จี พี เอส สูงสุดนะครับ อ่า มาดูคันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่เดิม สองลูก แบตเตอรี่เดิม สองลูก ต่อขนานกัน ลูกแรก ยี่สิบหก แอมป์ ลูกสอง ยี่สิบสาม แอมป์นะ เป็น สี่สิบเก้า แอมป์ ตัวนี้ก็จะมีสายจูนลอยไว้ เวลาลูกค้าปรับแต่งรอบหน้าไม่ต้องรื้อแฟริ่ง แล้วก็จะมีลูกค้า อยากได้แบต เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็เดินปลั๊กรอเอาไว้สำหรับใส่แบต เจ็ดสิบสอง โวลต์ เดิมเป็นแบต หกสิบ นะครับ แบตสองลูกก็วิ่งได้ไกลขึ้นครับ ออกตัวแรงๆไม่ตัด แล้วก็มีหน้าจอนะครับ นี่ไฮไลท์เลยหน้าจอ ตัวนี้หน้าจอสวย หน้าจอโวทอลนะครับ ตรงรุ่นกับกล่อง อ่า มีอะไรบ้าง มี มีบอกแอมป์นะครับ แอมป์คูณสิบ วิ่งสิบ ดึงกระแสเท่าไหร่ สิบ แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ สามสิบ แอมป์ ขึ้นบอกนะครับ อันนี้ติดปลั๊กอยู่ อ่า มีบอกเกียร์ มีขึ้นดีนะครับ ไฟเลี้ยว อ่า นี่มีแสงขึ้นด้วย สวยกันเลยทีเดียว จอตัวนี้ตัวเลขสามหลักนะครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งดูกันครับว่าจะได้เท่าไหร่ อ่ะ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไป test กันว่าเป็นยังไงกับจอ Votal ตรงกับ จี พี เอส ไหม คันนี้ก็แบตเดิมนะครับ หกสิบ โวลต์ จูนไว้ที่ แปดสิบ แอมป์นะครับ สำหรับเกียร์สาม มา เดี๋ยวเราไปดูกัน มาเจ้า Swag Type-S นะครับ ก็จากที่ผมขี่รถจีนมาหลายๆค่ายก็ตัวนี้เรียกได้ว่าช่วงล่างค่อนข้างดีครับ แต่น่าจะเบาไปนิดนึง ถ้าขี่ที่ความเร็วสักประมาณ แปดสิบ จี พี เอส ขึ้นไปน่าจะเบา ลำนี้ก็เปลี่ยนยาง Pirelli นะครับ Angel Scooter ไซส์ สามจุดห้า ก็ดีขึ้นเยอะครับ แล้วก็ไม่ไม่ได้ใส่ถึงขั้นไซส์ หนึ่งร้อยสิบ เพราะรู้สึกว่ามันจะอืดเกินไปแล้วก็กินแบตระยะทางมันจะหายนะครับ คันนี้ลูกค้าก็อยากได้ระยะทาง เยอะพอสมควรเพราะลูกค้าใช้รถเยอะนะ เดี๋ยวผมวิ่งชิมลางดูก่อนนะ มาดูว่าเกียร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่งวิ่งได้เท่าไหร่ อันนี้ผมไม่ได้หมอบนะครับ เดี๋ยวกล้องมันจะไม่เห็นไมค์ อันนี้เกียร์หนึ่งนะ ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆก็ขี่ดีครับขี่ดี Swag แบตเดิมหกสิบโวลต์ ปล่อยมือได้นะครับตัวนี้ Swag อ่าเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวยูเทิร์นหน่อยเดี๋ยวเราจะไปลองเกียร์สองกันนะ ว่าจะวิ่งอารมณ์ประมาณไหนแล้วก็ดูว่า จี พี เอส จะได้เท่าไหร่อันนี้ก็ จากที่วิ่งเมื่อกี้น่าจะได้หกสิบ จี พี เอส นี่จอมันเพี้ยนนะเดี๋ยวจะต้องลองตั้งดูใหม่ อ่ะเปลี่ยนเกียร์สองละ เกียร์สองก็ มาดูกันเอออ่านี่กระแสดึงไปห้าสิบแอมป์นะครับเกียร์สอง ดึงที่ห้าสิบ ผมไม่หมอบนะ มาต่อ ต่อเกียร์สามเลยนะครับ จี พี เอส GoPro มันก็จะแข็งๆหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองใช้ จี พี เอส โทรศัพท์ ดูบ้างว่าจะได้เท่าไหร่เทียบกับ GoPro อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวขออีกสัก U-turn หนึ่ง ใช้เป็นแอป Speedometer นะครับ เดี๋ยวเราไปกวดกันอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวสามเลยนะ อ่าครับรันที่สองครับยาวๆครับ ก็ประมาณนี้ครับดู จี พี เอส โทรศัพท์ทีว่าได้เท่าไหร่ ได้ที่เจ็ดสิบหก จี พี เอส นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู GoPro กัน อันนี้ก็ ลากไม่ได้ยาวนะครับ ลากไม่ได้ยาวก็ประมาณสัก สามร้อยเมตร ก็ดูแล้วยังยังไหลไปได้อีกนะครับ แต่ว่าทางที่เทสมีแค่นี้นะครับลมแรงด้วยครับวันนี้ไม่ได้หมอบด้วยถ้าหมอบนี่จากที่ผมเคยเทสหมอบเลย ยาแช่ยาวๆได้อยู่แปดสิบสอง จี พี เอส นะสำหรับคันนี้ ก็ไม่ได้จูนไว้เยอะครับเน้นใช้งานแต่ว่าเร่งแซงนี่ทันใจ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Swag ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็โมแล้วก็จะได้ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ